หลังความตายไปแล้ววิญญาณไปไหนก็มาต่อ EP ที่2แล้วกัน ดังนั้นเนี่ยหลายคนก็จะเริ่มสงสัยกันมาแล้วว่า ทำบุญทำทานมาต้องนานทำความดีมาต้องนาน จะให้ไปตกนรก บ้าหรือเปล่า ไปสอนพญามัจจุราชไป บางคนก็จะสงสัยแบบนี้ คำถามคือ เราสามารถนำพาให้ตัวเองไปสวรรค์ได้ไหมล่ะ เราสามารถรู้ตัวเองไหมล่ะว่าเราจะได้ไปสวรรค์ คำถามคือเราสามารถพยากรณ์ตัวเองได้ไหมว่าเราสามารถไปสวรรค์ได้ ถ้าพยากรณ์ได้ ช่วยมาพยากรณ์ให้กับอาจารย์หน่อย นะจ๊ะ ช่วยมาพยากรณ์ให้กับอาจารย์หน่อยได้ไหม ว่าทำบุญทำทานไปแล้วสามารถไปสวรรค์ได้ช่วยมาพยากรณ์ให้หน่อย คำถามคือว่า แล้วทำบุญทำทานเนี่ย ทำไมมันได้บุญน้อยกว่าการภาวนาการเจริญอานาปานสติล่ะบางคนก็ไม่เข้าใจนะ ก็เพราะว่าเราทำทานไปแล้วอ่ะเราละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะไม่ได้ ใช่ไหม เราไปทำบุญที่วัด แต่ปล่อยให้พ่อแม่อดอาหาร พ่อแม่อยู่บ้านกินผักกินน้ำพริก แต่พระอยู่วัด กลับได้กินอาหารดีๆกลับได้ฉันอาหารดีๆแบบนี้มันใช้ได้ไหมคำถามมันใช้ได้หรือเปล่า ตอบ คำถามมันใช้ได้ไหมตอบหน่อย ตอบหน่อยได้ไหมว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยผู้ใดก็ตามที่ดูแลพ่อดูแลแม่พระในบ้านผู้นั้นย่อมไม่พบความตกต่ำย่อมมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คำถามคือเวลาเราทำบุญทำทานไปเนี่ยเราอยากได้อะไร ส่วนมากที่เห็นคืออยากได้หน้าอยากได้ตาอยากให้คนรับชมอยากให้คนรู้ว่าเราเป็นคนใจบุญอยากให้คนรู้ว่าเป็นคนดี คำถามคือแบบนี้มันได้บุญไหมมันประกอบด้วยความโลภมันได้บุญไหม เรายังไม่รู้ความหมายเลยว่าทำทานแปลว่าอะไร ทานเนี่ยมันคือจาคะ ละความตนีถี่เหนียวออกจากตัวออกจากตนใช่ไหม เช่นคนไม่มีเมตตามันก็จะสอนให้เรามีจิตใจมีเมตตาไม่ใช่ว่าทำทานไปแล้วเนี่ยเองก็ไปปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่ เองมันไม่ได้บุญหรอกใช่ไหม เองมีติดกระเป๋าอยู่500เองไปถวาย400ใช่ไหมเองมีอยู่ 3,000 เองไปถวายเลย 2,500 อย่างเนี้ย แล้วกลับมาบ้านเองเสียดายอย่างเงี้ยถามซิเองได้บุญไหม คำถามเองได้บุญหรือเปล่า อ้าวแล้วทำไมการภาวนาทำไมมันได้บุญมากกว่า ก็เพราะว่าการภาวนาเนี่ยมันทำให้เราไม่ประมาทในความตายเตรียมตัวไว้ก่อนตายแล้วมันก็ทำให้เราละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะได้ทำให้เราต่อยอดไปถึงการเจริญปัญญาได้นั่นเอง ประมาณนี้ คนเราเนี่ยเมื่อเวลาความตายเนี่ย กำลังเข้ามาถึงเนี่ย จะบอกอะไรให้ มันจะเกิดการขาดสติ ขาดการรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจ เพราะว่ามันไม่เคยฝึกการเจริญอานาปานสติมาเลย ดังนั้นเนี่ยเมื่อกำลังจะตายเนี่ย ในขณะนั้นเนี่ย ทำบุญทำทานมามากสักเพียงใดก็ตามแต่ว่า จิตมันเป็นห่วงทรัพย์สมบัติขึ้นมาเนี่ย ยังไงก็ไม่พ้นอบายภูมิเพราะจิตมันเกิดความโลภมันก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตวิสัยถูกต้องไหมคนเราเนี่ยกำลังจะตาย มันก็จะเกิดกรรมนิมิตเกิดขึ้นมา ใช่ไหม เกิดกรรมนิมิตเกิดมโนกรรมเกิดขึ้นมา มันก็จะผุดเป็นภาพเกิดขึ้นมาเลย เห็นเจ้ากรรมนายเวร เห็นวิบากกรรมที่ตนเคยทำมาเคยไปผิดลูกผิดเมียเขา ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไหม ภาพเจ้ากรรมนายเวรมันก็จะมาปรากฏให้เห็นเลย นะแล้วก็จะเห็นสถานที่ตนเองได้ไปก็คือเห็นเมืองนรก คนเราเนี่ยเมื่อกำลังจะตายเนี่ยมันจะเป็นลางสังหรณ์เกิดขึ้นนะ เดี๋ยวก็เห็นพญามัจจุราชมาหา เดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวก็คิดถึงบ้านอยากจะกลับบ้าน ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ให้เราทำให้ครบ3อย่างคือทานศีลภาวนาสิ่งที่เราทำมากที่สุดก็คือการภาวนานั่นเอง เตรียมตัวไว้ก่อนตาย ให้เรานั่งให้เหมือนพระพุทธรูป เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนั่งตัวตรงปรับท่านั่งแบบสบายๆอ้าวแล้วถ้าเรานั่ง เท้าขวาทับเท้าซ้ายไม่ได้นั่งขัดสมาธิไม่ได้นั่งบนเก้าอี้ได้ไหมคำถามคือได้หมดทุกอย่าง ได้หมดทุกอย่างนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ หายใจเข้าออกลมหายใจสั้นมีสติรู้ลมหายใจยาวมีสติรู้รู้ตามสภาพตามความเป็นจริง ในขณะที่เรากำลังภาวนาอยู่ จิตหนีไปคิดเรื่องอดีตก็รู้เรื่องอนาคตก็รู้มีสติรู้ทัน องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าผู้นั้นกำลังเพียรเพื่อเผากิเลสนั่นเอง เรานั่งไปแล้วเราปวดหลังปวดเอวปวดขามีสติรู้ไม่ไปยินดีไม่ไปยินร้าย ให้เรารู้ตามสภาพตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกขังไม่อาจทนสภาพเดิมได้ เมื่อกี้มันยังไม่ทุกข์เลยและทำไมตอนนี้มันทุกข์เพราะมันเป็นอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนสักแต่ว่าเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมาประชุมกัน ถ้ามันเป็นตัวตนของเราได้จริงเราต้องสั่งมันได้อย่าทุกข์นะต้องสุขนะอันนี้เราไม่อาจบังคับบัญชาการได้เพราะมันไม่ใช่ตัวตนให้เรารู้ตามสภาพตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วเราก็ดูไปว่ามันจะเกิดมันจะดับยังไงดูไปอย่างนี้ เห็นไหม ความได้เป็นโสดาบันเราก็จะได้จากตรงนี้การรู้แจ้งเราก็จะรู้จากตรงนี้ ประมาณนี้ถึงแม้เราไม่อาจที่จะรู้แจ้งเห็นจริง ได้ความเป็นโสดาบันก็ไม่เป็นอะไรแต่มันจะทำให้เราเนี่ยเตรียมตัวไว้ก่อนตายเมื่อความตายมาถึงเราก็จะได้ไม่ประมาท นะ คนที่ เขาทำบุญทำทานมาเป็นเนืองๆรักษาศีลมาตลอด คิดว่าการทำความดีเป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วก็ อธิษฐานจิตในการสร้างบุญสร้างบารมี แล้วก็มีหิริโอตปะมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปแล้วก็เจริญภาวนาเจริญอานาปานสติอยู่เรื่อยๆเมื่อนั้นเมื่อความตายมาถึง มันก็จะไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต จะสังเกตดูง่ายๆว่าคนเราเนี่ยกำลังจะตายเนี่ยจะได้ไปไหน ถ้าตาเหลือกตาค้างชักดิ้นชักงอ ไปทุคติแน่นอน 100% ถ้าตายอย่างสงบตายอย่างสงบตายเหมือนหลับไปเฉยตายด้วยผิวพรรณอันผ่องใสตายอย่างมีสติผู้นั้นก็คือไปสุคติภพนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะว่าหลังความตายจะได้ไปไหน คนเราเนี่ย เดี๋ยวก็คิดนู่นเดี๋ยวก็คิดนี่ เมื่อเวลาวิญญาณไปเกิดเนี่ยก็ไปเกิดตามความคิดของเรา จำไว้ ดังนั้นเนี่ยวิญญาณเกิดวิญญาณดับเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นเป็นพันๆดวงเป็นหมื่นดวงเลย ให้เรารู้ความจริงแบบนี้เดี๋ยวเราก็คิดเรื่องอดีตเดี๋ยวเราก็คิดเรื่องอนาคตเดี๋ยวเราก็คิดถึงคนนั้นเดี๋ยวเราก็คิดถึงคนนี้ คำถามคือเราสามารถควบคุมจิตของเราได้ไหมล่ะ ให้มันนิ่งอยู่ตลอด เราก็ควบคุมไม่ได้ หน้าที่ของเราคืออะไรหน้าที่ของเราคือรู้ทันมีสติรู้ทันเท่านั้น เจริญพร